Lost and never found. Buried underground.
ผมได้อ่านเรื่องย่อของเรื่องนี้แบบภาพรวมเกมนี้นะ เสร็จแล้วผมก็มาดูคลิปตัวอย่างของเกมนี้ คือถ้าให้ผมสงสัยว่าใครมันอยู่ในรถตำรวจ แล้วทำไมถึงไฟไหม้ไอ้บ้านหลังนั้น แต่ผมไม่รู้นะว่าบ้านหลังนั้นคือบ้านใคร เดี๋ยวกลับย้อนไปดูเนี่ย ภาพรวมของเกมนี้ตามที่ผมเข้าใจนะ ก็คือพระเอกเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะ เสร็จแล้วพระเอกก็ได้ถลำลึกลงไปว่าในเมืองนี้ในเบื้องหลังเบื้องลึกอ่ะมันก็ช่างเลวร้ายเหลือเกิน มันก็ไม่ได้ดี รีบไปไหน เธอคนนี้ก็เป็นครูโรงเรียนเดียวกับเราเลยนะ เป็นทั้งแม่เราแล้วก็เป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ในโรงเรียนเราด้วย ถือว่าแจ่มเลยนะมีคุณแม่เป็นครูด้วย ในนี่ก็ พ่อเลี้ยงนะพ่อเลี้ยง ก็มีเสียงกดกิ่งหน้าบ้านนะแม่ถามว่าเฮ้ยใครวะ โอ้อาจจะเป็นรอนนะแม่ ฮะไอ้รอนอีกแล้วเหรอเวลาแกอยู่กับไอ้รอนปั๊บนะครูในโรงเรียนมักจะบ่นว่าแกแม่งนิสัยเลวขึ้นมาเลยพอแกอยู่กับไอ้รอนเดี๋ยวฉันไปเปิดประตูให้เองเดี๋ยวแกไปเอากระเป๋านะ รอเล่น บอกไอ้ต๋องหน่อยว่าตื่นได้แล้วเราจะไปโรงเรียนกันแล้วนี่ก็คำเก๊กหล่อไปโชว์คุณแม่ <laughs> ให้เราเล่นก็บอกว่าเฮ้ยมึงเงยหน้าขึ้นนี่มึงจะมองอะไรข้างล่างวะไอ้นี่มันก็ไอ้ต๋องมาคิดว่าเฮ้ยเราต้องรีบผ่านไปแล้วเว้ยมัน จะดูแต่ตรงนั้นของแม่กูอย่างเดียวได้ไงเฮ้ยอะไรวะบอกมา คือฟังนะเว้ยฉันได้พัวพันกับไอ้เดฟอ่ะ ผมก็สรุปให้ฟังเลยนะครับคือไอ้เดฟมันสั่งงานให้ไอ้รอนอ่ะไปส่งของคือมันส่งอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วเหมือนไอ้รอนอ่ะแบบ เดินเดินไปแล้วเห็นตำรวจอ่ะตำรวจอยู่ข้างหน้าแบบมันตกใจเฮ้ยแบบลนอ่ะลน มันก็เลยโยนกระเป๋าทิ้งไปในพุ่มไม้ก่อน เสร็จแล้วไอ้รอนมันก็รอให้ตำรวจไปนะแบบวิ่งไปก่อนแล้วก็เอากระเป๋าทิ้งโยนกระเป๋าทิ้งไป พอรอให้ตำรวจไปปั๊บ พอมันกลับไปดูที่พุ่มไม้ที่เดิมอ่ะคือกระเป๋านั้นหายไปแล้ว ไอ้รอนมันก็แบบขอร้องให้เราอะ ไปเป็นเพื่อนเราหน่อยไปคุยกับไอ้เดฟนะว่า เรื่องที่กระเป๋าหาย ไอ้เหมือนไอ้รอนเนี่ยแม่งไม่กล้าสู้หน้าไอ้เดฟนะคือให้เราไปเป็นเพื่อน หนึ่งถึงแบบยกพนมมือเลยเฮ้ยไปกันเพื่อนกูหน่อยเว้ยไอ้ต๋อง <laughs> มันบอกเอ้ยเดี๋ยวกูไปกับมึงก็ได้พวกมึงเป็นเพื่อนกูแค่คนเดียวถึงกับร้องไห้เลย ไอ้รอนบอกเฮ้ยชิบหายแล้วแม่กูตัดหญ้าหลังบ้านเนี่ยเดี๋ยวกูแอบก่อน เดินผ่านหน้าบ้านตัวเองพอดี นี่แม่เพื่อนนี่แม่รอนแม่ไอ้รอนนะทักว่าเฮ้ยไอ้ต๋อง จะไปโรงเรียนเหรอ ไอ้เคเลนบอกว่านี่คุณไปโรงเรียนทางไหนวะโรงเรียนไม่ได้ไปทางนี้นี่หว่า แล้วไหนรอนอะรอนไปไหนแล้ว แล้วเราก็บอกว่าไอ้รอนเดินไป โรงเรียนก่อนแล้ว มันแบบ เคเลนก็สงสัยว่าแล้วปกติมึงสองคนก็เดินไปด้วยกันนี่หว่าแล้วทำไม วันนี้มึงเดินไปคนเดียวล่ะ มันแปลกนะเว้ยแปลกวันนี้ <coughs> เจ็บคอเว้ย เธอก็พยายามถามเรานะว่า เห็นรอนช่วงเนี้ยเห็นไอ้รอนมันรู้สึกว่ามันเก็บตัวอยู่บ่อยๆมันก็เลยจะถามไอ้ตองว่า ช่วยถามไอ้รอนช่วยดูไอ้รอนหน่อยได้ไหมว่าไอ้รอนมันเป็นอะไร รอเล่นอยู่บ้านไหมล่ะเดี๋ยวฉันอยากจะยืมกรรไกรตัดหญ้าของเธอหน่อย นี่ก็เธอก็เดินไปขอกรรไกรตัดหญ้าของแม่ของเราแล้ว เฮ้ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยมึงมาดูของแม่กูนี่ตั้ง2 นาทีวะไอ้นี่แม่งก็หึงแม่ตัวเองเหมือนกัน <laughs> ไอ้นี่มันถามว่า แล้วมึงรู้ไหมว่ากระเป๋านั้นมีอะไรที่มึงโยนไปอ่ะ ไอ้รอนมันก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ากระเป๋านั้นคืออะไร เสร็จแล้วเราก็เดินเดินนั้นเราก็เห็นว่าเฮ้ย แม่งไงนะมันพี่สาวของมึงนี่หว่าไอ้ต๋อง เราเห็นว่าอะไรพี่สาวเรามาอยู่กับไอ้เดฟ ไอ้รอนก็ปลอบใจมึงคิดทางที่ดีนะเว้ย พี่มึงอาจจะมาซื้อผ้าอนามัยแบบสอดก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> ไอ้เพื่อนบอกดิเว้ยเร็วเร็วเร็ว นี่เริ่มแล้วเฮ้ยมึงทำกระเป๋าหายเลยไงวะ มึงต้องโดนสักป้าบเว้ยไอ้รอน อ๋อหลังจากที่บอกแล้วนะไอ้เดฟก็ขำนิดหน่อยเฮ้ยขนาดฉันให้งานง่ายๆกับแกนะเว้ย เฮ้อ แกยังทำพลาดเลย แม่งแกนี่แม่งมือใหม่จริงๆเลยเป็นลนลานอะไรนักหนาวะ แต่แล้วไอ้รอนมันก็ไม่ใช่ดิไอ้เดฟมันก็ไล่ไปเลยว่ามึงไปไกลๆไปเดี๋ยว ตอนเย็นมึงมาหากูนะ ไอ้พวกนี้ก็เดินไปโรงเรียนกันก่อน